เนตากิวแจกล็อบสเตอร์ฟรีอีกแล้ว พร้อมด้วยซาซิมิแน่นๆ มีอูนิด้วยปลาไหลชิ้นใหญ่ๆ ซูชิพรีเมียม ซีฟู้ดจัดเต็มและเนื้อลายสวยๆอโปเปิดสาขาใหม่มาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิ มาสี่จ่ายสามหรือถ้ามาสองสั่งแปดเก้าเก้าก็ได้กุ้งล็อบสเตอร์ไปเลยฟรีหนึ่งตัว เริ่มกันที่เซตเนื้อเนื้อยังลายสวยเหมือนเดิมปิ้งด้วยเตาถ่านหอมๆ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางเนตากิวคือฟินละลายในปาก อันนี้เป็นเซตซูชิเขามีให้เลือกแบบเป็นสิบสิบหน้าเลยทุกคนอ่ะปลาไหลได้ปลาไหลชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลย อันนี้หน้าฟัวกราช่ำๆอันนี้เซตซาซิมิสดๆส่งตรงจากญี่ปุ่น มีอูนิไข่แซลมอนไม่อั้นด้วย เนื้อปลาสดๆ กุ้งหวานหวานสายซีฟู้ดก็มีให้เลือกเพียบ กุ้งหอยปูปลาหมึกกั้งมีหมดสดๆทั้งนั้นเลยและได้เวลาเพของเรากุ้ง ล็อบสเตอร์จ้าอันนี้แนะนำให้รีบย่างนะทุกคนเพราะมันใช้เวลาสุกค่อนข้างนาน แต่รับรองคุ้มกับการรอคอยแน่นอน เนื้อหวานฉ่ำกรอบแต่ตบท้ายด้วยของหวานเป็นไอติมมะม่วงกับโมจิโอ้คุ้มๆแบบนี้ต้องมาที่เนตากิวมาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมินะ